ไส้มันทะลุแน่ โอ้ไข่เค็ม โอ้ย สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
พบกับช่อง แสบซ่า ชาแนล
วันนี้พี่ใหม่กับน้องหมวยจะพามากิน ขนมเขาเรียกขนมอะไรอะไม่รู้จักอะพี่อยากกินไข่เค็มมากเลยอะเนี่ย ไข่เค็ม
วาง วางไว้
เย็ด
วางไว้
เดี๋ยวไข่เค็ม
วาง
โมจิครีมอือหือขนมนี้หนูเอาเลยจ้ะเอาไหนจ๊ะ
เอาเป็นโมจิ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้ดูนะจ๊ะ
โมจิ นี่เดี๋ยวเอาโมจินี้เลย นี่เป็นโมจินี้เป็น
ฉีกว่าเป็น
ซีเรียลกล่องนม
กินให้หมดนะจ๊ะ
มีซีเรียลกล่องนม
ใช่ถูกต้องเหมยนี่รู้ด้วย
ซีเรียลกล่องนมจะเป็นอย่าง
หุยอยากลองเอ้ย หุยกินไปแล้วกินไปเยอะมากเลยอ่ะอ้าย
ใช่
อืมนี่เลยนี่เลย
หวยได้ที่มา
ลองดูนะอืมมันสวยมากอร่อยแน่นอนดูท่าทาง มันมันเละมากทุกคนดูนะเดี๋ยวจะทำให้ดู
ใช่เลย
ไส้มันทะลุแน่ โอ้ไข่เค็ม โอ้ยอ้าว
เผ็ดไหมล่ะ
มาไม่ชอบไข่เค็มอ่ะทำไมอ่ะ
นี่ รถภูเขาไฟ นี่รถภูเขาไฟเลย
ทำไมทำตามันไม่ชอบนะ
นี่เลย นี่เป็นรถภูเขาไฟนะคะ นี่มากินรถภูเขาไฟกัน ให้มาแกะ
ทำไม ช่วยไม่กินเลย อ้าวอือก็อืม อืมอร่อยหมดแล้ว โอเคหมดแล้วว่ากันใหม่
เปิดให้หน่อย เปิดไม่ออก
อันนี้คือไข่เค็ม
จะกินไข่เค็มเหมือนกัน ก็พี่ไม้กินไข่เค็มมันนะ
อืม อืม
จะกินไข่เค็มนี
นี่ไง้ไข่ของน้องเมย์แกะนะทุกคน
แล้วดูแล้วดูท่า ดูท่าพี่ไหมขี่
ดูท่าพี่ไหมไม่น่ารอดอ่ะ
แล้วดูท่าพี่ไหมจะเอาออกนะคะ เว้ยนี่ต้องตก
อืม อืม
สีขาวปลำปะลึง
มันไม่ไม่ใช่อ่ะทุกคนดูดิ ไม่เป็นไส้ <laughs> อ่ะดินเลยจ้ะ
หนูวางไว้ในถ้วยเองทำไมก็ต้องฉีกอันนี้ด้วย
งั้นเดี๋ยวให้รอดก่อน ที่ยังไงนี่
ภูเขาไฟ
ที่ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว จากน้องเหมยได้ชาเขียว <laughs> โอ้ยไม่ใช่ชาไทยเหรอ อืมใช่ใช่ใช่แต่ได้กินชาแต่ ไหนพี่ไหมได้กิน ไม่น่ากินเลยไม่น่ารอดน่ะ <laughs> อันนี้เหมยกินด้วยนะ กินด้วยนะ
ทำไมไม่ใส่น้ำไม่กิน
อ้าวกินจ้ามันมีใส่อยู่ในทางในไงเนี่ยนม ก็อร่อยนะ
น้อง น้องน้องไม่ชอบน้องติดกินแต่ช็อกโกแลตอะไรแบบนี้
ได้ เอาเก็บ <laughs> มันไม่กินใช่ไหมอิ่มอิ่มไปหมดแล้วดูดิ อืม
อิ่มตาลายเลยเหรอ ว้ายโอ้ยสติ๊กเกอร์ติดช่วยด้วย
อร่อย
ว้าย ขนมฉัน
เดี๋ยวฉันจะบีให้ดูนะจ๊ะ
ที่เบียร์ให้ดู
เป็นยังไงไม่รู้
เราจะต้น
แต่ที่รู้ๆแป๊บ
ดีจ้า
ว้าว ว้าว ว้าว
ดูดี
แต่มันอร่อยนะ อร่อยนะ ชาอะไรเนี่ย
อืมชา
อ่ะ
ไข่เค็ม
ไหนพี่ลองชิมหน่อยนะ อืม อร่อย
เยี่ยมนะ
เยี่ยม เยี่ยม
แล้วก็ก็แสบมือหมด
กินเลยจ้ะ
เดี๋ยว เอานี่ลงเลย กูจะ
เยี่ยมอร่อยที่สุดเลย
กินอย่างนี้
อร่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย
พี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้ไม่มา อืม